ครับ ผมชื่อเด็กชายนิพนธ์ติฉายาในวงการสนุกเกอร์เฟิร์สฮันเตอร์ครับ
เล่นสนุกเกอร์มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
10 ขวบครับ
ตอนนี้เล่นมากี่ปีแล้วครับ
2 ปี 3 เดือนครับ
แล้วรู้จักสนุกเกอร์ได้ยังไงครับ
เห็นพ่อเล่นครับ
แล้วตอนนี้เล่นกับอาจารย์อะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เล่นกับอาจารย์หน่อยปากน้ำครับ
แล้วมีเป้าหมายในการเล่นสนุกเกอร์ยังไงบ้างครับ
อยากจะ turn pro และคว้าแชมป์โลกครับ
รู้สึกยังไงกับรายการลุงตั้มลุงต๋องบ้างครับ
รู้สึกดีครับ
แล้วได้ประสบการณ์อะไรจากรายการลุงตั้มลุงต๋องบ้างครับ
ได้ประสบการณ์การคว้าแชมป์ครั้งแรกครับ
รู้สึกไงบ้างครับหลังคว้าแชมป์ครั้งแรก
รู้สึกดีใจครับที่ปลดล็อกได้สักทีครับ
แล้วอยากจะบอกอะไรลุงตั้มลุงต๋องไหมครับ
อยากจะขอบคุณลุงตั้มกับลุงต๋องครับที่จัดรายการดีๆแบบนี้ ก็อยากจะขอให้ลุงตั้มกับลุงต๋องจัดรายการดีๆแบบนี้ไปอีกเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ